โอมชานติ วันนี้วันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน ปี 2021 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาพูดว่า ลูกๆที่แสนหวานเพื่อที่จะบริจาคทรัพย์ของความรู้ ให้ตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้ ให้มีความสนใจในการบริจาค เพื่อที่ลูกนั้นจะตรึกตรองได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือหนทางที่จะรักษาตัวลูกเองให้มีสุขภาพดีได้ตลอดเวลาในหนทางของความรู้ ซ้ำอะไรคือหนทางที่จะรักษาตัวลูกเองให้มีสุขภาพดีได้ตลอดเวลาในหนทางของความรู้ คำตอบเพื่อที่จะรักษาตัวลูกเองให้มีสุขภาพดีตลอดเวลาให้เคี้ยวและก็ย่อยยากของความรู้คือเมรี ลูกนั้นได้รับจากพ่อซึ่งก็หมายความว่าให้ตรึกตรองความรู้ ลูกผู้ที่มีนิสัยในการตรึกตรองนั่นก็คือย่อย ไม่สามารถที่จะล้มป่วยลงได้ ผู้ที่ไม่มีความเจ็บป่วยใดๆของกิเลส จะมีสุขภาพดีได้ตลอดเวลา อะไรก็ตามที่บาบาให้กับเราเป็นหญ้าแห่งความรู้เราก็จะต้องย่อยมัน และเพื่อที่จะย่อยเราก็จะต้องตรึกตรอง แต่ละจุดและทุกๆจุดอย่างที่มันเป็นแล้วเข้าใจเพื่อที่เราจะสามารถ บริจาคมันได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรกตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ดีๆที่พ่อนั้นได้พูด และจงมาเป็นผู้ให้คุณประโยชน์ กับคนอื่นๆมากมาย อย่า ให้ได้ยินสิ่งที่ผิดๆด้วยหูหนึ่งแล้วให้มันออกไปอีกหูหนึ่ง จุดที่สองละเลิกธรรมชาติปีศาจที่ลูกอาจจะมี แล้ว เคี้ยว เอื้องของความรู้อย่างต่อเนื่องที่พ่อได้ป้อนลูก พรสำหรับบาบากับลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นหงส์อันศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่คงอยู่อย่างมั่นคงตลอดเวลาในรูปแบบที่บริสุทธิ์ของลูก และก็เก็บ ไข่มุกของคุณธรรมเท่านั้น ซ้ำขอให้ลูกเป็นหงส์อันศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่คงอยู่อย่างมั่นคงตลอดเวลาในรูปแบบที่บริสุทธิ์ของลูกแล้วก็เก็บ ไข่มุกของคุณธรรมเท่านั้น หงส์อันศักดิ์สิทธิ์มีรูปแบบที่บริสุทธิ์ และหน้าที่ของลูกก็คือเก็บไข่มุกของคุณธรรมตลอดเวลา อย่าได้เอาหินของข้อบกพร่องเข้ามาในสติปัญญาของลูก อย่างไรก็ตามเพื่อที่จะเติมเต็มหน้าที่นี้ได้ ให้จดจำคำสั่งเดียวอยู่เสมอ คืออย่าคิดปีศาจ อย่าได้ยินปีศาจ อย่าได้เห็นปีศาจ อย่าได้พูดปีศาจ ผู้ที่เก็บคำสั่งนี้ไว้ตลอดเวลาในสำนึกรู้ของเขา ก็จะอยู่ในฝั่งของมหาสมุทรอยู่เสมอ ผู้ที่อาศัยที่อยู่อาศัยของหงส์ก็คือมหาสมุทร คติทศในวันนี้ การอยู่ในรูปแบบเทวดานางฟ้าของลูกในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว เป็นของขวัญที่เอาใจพ่อหัวใจของพ่อบรามา ซ้ำ การอยู่ในรูปแบบเทวดานางฟ้าของลูกในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว เป็นของขวัญที่เอาใจหัวใจของพ่อบรามา เราเอาใจหัวใจพ่อบรามา มันก็เหมือนกับเอาใจหัวใจของชิปปบา อัจฉะ โอมชานติ